3 เหตุผลสำคัญทำไมใครหลายคนถึงอยากมีบ้านจะเป็นยังไง มาเดี๋ยววันนี้ดาจะเล่าอะไรให้ฟังแน่นอนค่ะ ทุกคนก็อยากมีบ้านถูกต้องไหมคะ เพราะบ้านคือความมั่นคงระยะยาว บ้านคือทรัพย์สินที่ถือครองนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีมูลค่าไม่ต้องกังวลเรื่องการย้าย หรือใครจะขึ้นค่าเช่า เพราะเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินและแถมเงินผ่อนบ้านคือการสร้างทรัพย์สินให้กับเราเงินที่เราจ่ายทุกเดือนออกไปสุดท้ายแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่เราสร้างมันมาด้วยตัวเองและเหตุผลสุดท้ายคือบ้านเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราไม่ว่าเราจะต่อเติมทำอะไร มันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเราโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร ตอนนี้แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีบ้านในราคาล้านต้นๆที่ผ่อนสบายกระเป๋ามาก แถมทุกอย่างจัดเต็มพร้อมเข้าอยู่กับที่นี่หมู่บ้านเรือนสุข 2 กับฟังก์ชัน 2 นอน 2 น้ำและต่อเติมเต็มพื้นที่ ย้ำอีกครั้งทั้งหมดนี้ในราคาล้านต้นๆบอกเลยว่าบ้านคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้หายากมาก ใครที่สนใจหลังนี้ทักและส่งรายละเอียดมาค่ะ เดี๋ยวดาดูแลเรื่องสินเชื่อให้คุณแบบฟรีๆแล้วเจอกันที่บ้านหลังนี้นะคะ